สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมีนาสาวลาว <laughs> ก็คือมื้อนี้ตามชื่อคลิปเลยเนาะมีนาจิมาสอนเฮ็ดทรงผมเนาะสำหรับสาวผมสั้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยก็คือมื้อนี้จิมีสี่ทรงนำกันดอกไปเลย โอเคทรงที่หนึ่งก็คือทรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวมีนาจิขึ้นไว้นี่เหอะ <laughs> ขั้นตอนแรกอะเคลียร์ผมก่อน แล้วก็เอาหวีมาหวีผม <laughs> ทรงนี้เป็นทรงง่ายๆเลยสำหรับอ่าคนผมสั้นเนาะ คือมีนาเฮ็ดตลอดเอาลง TikTok แล้วแบบหลายคนก็ขอมาเนาะว่าเฮ้ยสอนเฮ็ดแน่ก็เลยอ่ะโอเคสอนสอนอยู่ YouTube แทนอ่ะขั้นตอนแรกก็แบ่งผมทั้งข้างแบบนี้เลยเนาะอ่ะเสลียงข้างแบบนี้ แล้วก็จับขึ้นมาซ้อหนึ่งเห็นว่านี่ซ้อหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นสามซ้อเนาะแล้วก็เปียไปเลย คนเห็นอยู่อะ <laughs> มันคือว่ากล้องตามแล้วก็เก็บเฮาเก็บได้ทางหน้าเนาะทางหลังเฮาจะบ่เก็บเด้อเก็บไปประมาณอ่าสามห้าสี่เอ้ยหรือว่าห้าห้าก็ได้ห้าอันแล้วก็เปียไปเลย
นี่ หลังจากที่เราแบบอ่าจะหยุดเก็บเนาะเราก็มาดึงขึ้นหน่อยนึง ดึงอันตัวโซ่ที่เราเปียนะ ดึงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็อ่าดึงบอนเราเก็บให้มันโพงๆหน่อยนึงก็จากนั้นก็เปียไปเลย
นี่อู้อู้อู้สำหรับตัวเปียนี่ก็คืออ่าถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากเปียจำสุดก็ได้เนาะหรือว่าผู้ใดบ่อยากเปียจำสุดก็เฮามัดอยู่ครึ่งกลางนี่ก็ได้ก่อนจิมัดก็คือต้องดึงก่อนหน่อยนึง ดึงให้มันโพงๆออก มันจะแบบมีความแบบอ่าฟุ้งฟิ้งหน่อยนึงเออ <laughs> นี่แล้วก็ใส่อีหยังมัดเลย ตัวนี้มีนาจิมัดแบบว่าเฮ้อมันอันนั้นหน่อยนึงมีนาก็จิมัดแบบทบขึ้นแบบนี้คือมันแบบเป็นขั้นเป็นขั้นหั้นนะบ่ฮู้ว่าอันเดียวคือกันก็คือมักมักแบบนี้เออนี่เป็นแบบนี้ <laughs> เออหลังจากนั้นเราก็เออเจ็บ <laughs> หลังจากนั้นก็มาหวีเนาะ อันนี้สำหรับคนที่แบบมีผมหน้าม้าเด้อนะบ่อยากเอาลงก็คือทรงนี้แหละ มีนาเป็นคนหนึงที่ตัดผมหน้าม้าแล้วก็เออบ่อยากเอาลงก็เลยเฮ็ดทรงนี้นี่เอาผมทางหน้าลงจากนั้นก็อืมหน้าม้าลงแล้ว <laughs> นี่
แล้วก็คันว่าอยากให้มันงามนิดนึงเราก็อ่ามางอกผมเข้าเนาะ เพราะว่าผมมีนาผมสั้นแล้วมันบ่งาม เดี๋ยวมีนามางอกเข้าก่อน หลายคนอาจจะใส่อ่าเขาเรียกก็ใส่อันอันรีดผมแต่ว่ามีนาบ่มีก็เลยเอาหวีแทนเพราะมันเป็นทรงนิดนึง นี่
เดี๋ยวไปทรงที่สองกันเลย โอเค มาฮอดทรงที่สองกันเลยเนาะ ทรงที่สองก็คือจะเป็นทรงนี้ อ่า ตัวนี้ก็หลายคนขอมาคือกันอยู่ TikTok อะนะ เดี๋ยวมีนาจะมาเฮ็ดให้เบิ่ง ขั้นตอนแรกก็อ่า แบ่งครึ่งกลางก่อนเนาะ แล้วก็ <coughs> จิมาแบ่งทางหน้าแบบนี้เขาจิแบ่งแบบอยู่ทางเทิงหน่อยนึงเด้อ เพราะว่าเขาจิเปียไปอะนะ แบ่งแบบนี้ แล้วก็มาแบ่งอีกทางนี้เนาะ แบ่งให้มันซื่อๆเด้อทุกคน อืม นี่ โตทางหลังเขาก็สิมามัดไว้เนาะ อ่า ให้มันจงทางหน้าแบบนี้ แล้วก็ เขาสิมาแบ่งทางหน้าอีกรอบหนึ่ง แบ่งให้มันซื่อกันเด้อทุกคน คันบ่ซื่อแล้วมันสิบ่งาม อันนี้ไว้ไว้ก่อน อ่ะมาแบ่งอีกทางนี้เนาะ แบ่งให้มันซื่อกับทางนี้เลยเด้อ คือแบ่งแบ่งทั้งสองข้างให้มันซื่อกัน นี่เป็นแบบนี้ แบ่งให้มันอันทั้งสองข้างมันซื่อกันแล้วเราก็สิเอาตัวนี้นี่ไปมัดไว้รวมกับตัวนั้น ตัวนี้จิจับเป็นซ่อนน้อยๆทางหน้าแบบนี้แล้วก็จิแบ่งเป็นสามโซ อยู่กล้องมันเห็นบ่วะ แบ่งเป็นสามโซแล้วก็เปียธรรมดาเลย เก็บไปเทื่อละน้อยเด้อทุกคน ถ้าเก็บหลายก็คือมันจิเบิดแล้วก็มันมันเบิดไวแล้วมันบ่งามสินะเฮาเฮ็ดเป็นแถวไป นี่ได้แล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวเบื้องนี้ก็มาเปียคือกับทางนี้เลยเนาะโอเคหลังจากที่เราเปียสองข้างแล้วแล้วเนาะเราก็จิมาหยาอันตัวเราเปียหน่อยนึงให้มันแบบโพงๆ <laughs>
โอเค แล้วก็เอาผมทางหน้าลง ขั้นตอนต่อไปก็มาเปียตัวที่เรามัดไว้ ทรงนี้ก็คือเราสิจิกแบบนี้ก็ได้ นี่ จิกแบบนี้ หรือว่าเราสิเปียก็ได้ตัวนี้นะ คือสามารถเฮ็ดได้หลายทรงเลยสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็อ่าเราเปียทางหลังคือเราเปียซื่อธรรมดาเลยเนาะแล้วมีแต่เราเก็บอ่าตัวที่เราเปียทางหน้านี่ขึ้น เอาเสียงไกล จะร้องอะไรกันนักหนา
สำหรับผู้เดอที่แบบผมยาวเนาะทรงนี้ก็คือสามารถเปียลงยาวๆได้เลยก็งามคือกัน อันนี้มีนาผมสั้นก็เลยได้มัดจุกไว้ถึงนี่แหละ นี่หลังจากที่เราเปียแล้วเราก็จะมาหยาให้มันโพงๆหน่อยนึงแล้วก็ อ่า เราจะมาติดโบบ่แม่นติดมามัดโบให้มันแบบมีความฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเออ ดีดมืออะ โอ้ยยันยันขาดกระเพาะปานนั้น นี่หลังจากมัดโบแล้วแล้วก็จีสวยขึ้นมาเลยนี่สำหรับทรงนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งข้างหลังเนาะว่าเป็นอะไร นี่ เห็นอยู่บ่ ง่ายๆเลยเห็นบ่บ่ได้ยากเลยโอเคเดี๋ยวไปทรงที่สามกันเลยทรงที่สามเนาะก็คือทรงนี้เลยนี่ <laughs> ตัวนี้เป็นทรงแบบมัดจุกสองเข่าเนาะก็คือหลายคนขอมาคือกันทาง TikTok เนาะมีนาก็เลยจิมาสอนอยู่ YouTube นี่เลยตัวนี้ก็อืมหลายคนอาจจะใช้หวีหรือว่าใช้เดี๋ยวมีนาเอาเล็บมือขูดบัดเดียวเรียบร้อย นี่แบ่งแบ่งผมเป็นสองข้างแบบนี้เนาะ เอาบ่ซื่อ แล้วก็มัดข้างนึงไว้ผมหน้าม้านี่ก็ได้ <laughs> ซื้ออยู่อันนี้น่าจะแหละ อ่า
มัดข้างนึงไว้แล้วก็มา มัดข้างทางนี้ก่อน ขออภัยในความแบบว่าเสียงไก่ฮ้องแล้วก็อืมน้ำผักว่างเด้อ อืม
มัดขึ้นแบบนี้เลย บางคนแบบสิมัดแน่นก็ได้หรือว่าสิมัดยานคือมีนาก็ได้มีนาเป็นคนมักแบบมักมัดยานยานๆมันจังบ่เจ็บหนังหัว นี่ มัดแล้วก็ดึงลงแบบนี้ มามัดอีกครั้งหนึ่งต่อ
เฮ็ดรวมๆแบบนี้แล้วก็มัด โอ้คนหัวล้านมาแล้ว คุณแม่ฉันจะไปไหนหรือนั่น นี่ จะได้ประมาณนี้เนาะอุ๊ยแบ่งบ่ซื่อไว้เบื้องหนึ่งหลายเบื้องหนึ่งน้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเอาผมลงมาก่อน
นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยทรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปทรงสุดท้ายทรงที่สี่กันเลยสำหรับทรงที่สี่เนาะทรงสุดท้ายก็คือจะเป็นทรงนี้ ยังอยู่ในโหมดของสองเขาคือเก่าเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเปียขั้นตอนขั้นตอนแรกเนาะคือเก่าแบ่งผมเป็นสองเขาจ้า
แบ่งให้ซื่อก่อนตอนนี้ เมื่อกี้นี่แบ่งบ่ซื่อบัดเลยอ่ะมัดไว้
เสียดายตอนผมยาวมันบ่ได้มาเฮ็ดคลิปแบบอ่าสอนเฮ็ดทรงผมเนาะเพราะว่ามันมีหลายทรงขนาดเลย อ่าตัวนี้จะแบบมาจับเอาทางข้างเนาะตัวนี้นะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง จับทางข้างแบบนี้ อ่า มาแบ่งเป็นสามซ้อ แล้วก็เปียลง เปียลงแบบซื่อๆข้างหูนี่เลย เก็บเอาทางหน้าทางหลังเนาะเก็บเก็บเอาทั้งสองทาง นี่ สำหรับผู้ใดที่มีผมแบบหน้าม้านั่นเด้อนะเอาลงละอันเปียทรงนี้ก็คือแบบสุดยอดเลย อยากเอาลงอยู่แต่มันบ่คืออะ นี่แล้วก็สิมามัดอยู่ทางลุ่มนี้ สำหรับทรงนี้ผู้ใดที่แบบมีโบคู่อันเด้อนะเอามาเอามาเอามาติดเสื้อก็ได้งาม นี่ มันมีผมหน้าม้าแล้วมันอยากพงๆออกนิดนึง
พวกเฮาขายในราคาถูก สามสิบพันกีบ
แล้วแล้วเบื้องนี้เดี๋ยวมาเปียมาเปียเบื้องนี้ต่อเนาะเบื้องนี้กับเปียคือกับเบื้องนี้เลย นี่สำหรับทรงนี้ก็คือแล้วแล้วจ้านี่จะได้สองขาวนะฮักนะฮักเดี๋ยวจะให้น้องมาถ่ายให้ให้เบื้องทางหลังเนาะว่ามันเป็นอะไร ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับสี่ทรงผมมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวคันว่ามีนาคิดทรงผมสำหรับคนผมสั้นออกอีกเดี๋ยวจิมาเอ็ด อี พี สองเนาะผู้ใดอยากให้มี อี พี สองแดคอมเมนต์ไว้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้มีนาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย